ครับผมวิธีการเชื่อมต่อกล้องวงจรปิดนะครับ อ่านะครับ สมมุติว่าตอนนี้เรา ได้กล้องวงจรปิดมาแล้วนะ โอเคนะครับ ตอนนี้อันนี้คือกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ให้เราอ่า ให้เราทำการ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็ใส่ เอส ดี card ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดตรงปุ่ม reset หนึ่งครั้งครับ กดแช่เข้าไปเลยนะตรงนี้ หรือไม่ก็ เวลาเราเชื่อมใหม่นะครับ เชื่อม Wi-Fi ใหม่ก็ ให้กด อ่าเห็นไหมฮะ ให้กดเราให้เรากด reset ทุกครั้ง เมื่อกี้ผมกด reset แล้วนะครับ มันมีเสียงดังขึ้นมานะครับ โอเคนะ หลังจากที่เรากด reset เรียบร้อยครับ ก็ให้ไปที่แอปของกล้องนะครับ ก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะ โอเคนะครับ ซึ่งการเพิ่มเนี่ย มันมีการเพิ่มแบบ หลายวิธีเนาะ เออให้เรากดเชื่อมต่อแบบ smart นะครับ ตรงนี้ เห็นตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เขาก็แนะนำว่าหนึ่งขั้นตอนแรกให้เราเสียบปลั๊ก ขั้นตอนที่สอง รอให้กล้อง ส่งเสียงก่อนนะดังตุ๊ดๆแล้วนะนี่คือคำแนะนำนี่คือคำแนะนำที่หนึ่งนี่คือคำแนะนำที่สอง เราบอกว่า ผมรู้แล้วกดตรงนี้ครับอ่ากดเข้าไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลย ทีนี้นะครับเขาก็จะ เชื่อมกับ Wi-Fi นะครับ ที่ที่มันรับได้นะ สมมติว่า Wi-Fi ของเราชื่ออะไรก็เรากดหาได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้ครับ อ่าตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ โอเคมันก็จะขึ้นรหัสให้เรียบร้อยนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นให้เรากดรหัสเข้าไปนะ ตรงนี้ถ้ามันไม่ขึ้นให้กดรหัสเข้าไป แต่ตัวนี้ผมเชื่อมหลายรอบแล้ว มันก็เลยมีรหัสขึ้นไว้ให้เรานะครับ โอเคหลังจากนั้นให้เรากดขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเข้าไป โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้กล้องสแกนครับ ตอนนี้ อันนี้เชื่อมต่อแบบ smart นะครับ ก็ให้เราเอา เอาตัวนี้ฮะเอา เอา คิว อาร์ code เนี่ยให้กล้องสแกนนะครับ โอเคเนี่ยแบบนี้นะครับ แบบแป๊บหนึ่ง คือเราเอา คิว อาร์ code มาส่องตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ โอเคนะฮะ นี่เลยแบบนี้เลย โอเค ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆอ่า
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
อันนี้คือเขากำลังเชื่อมต่อแล้วนะ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
อ่ะตอนนี้อุปกรณ์ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ครับผมโอเคนะฮะหลังจากนั้น เราก็ไปตั้งชื่อกล้องนะครับอ่ามันเขามีให้เลือกนะครับ ว่าจะตั้งชื่อยังไงหรือเราจะพิมพ์ เลยก็ได้ฮะเขาบอกเราบอกว่าในบ้านแล้วกันนี่ก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถแชร์ กล้องนี้ให้เพื่อนดูได้เลยนะตรงนี้แชร์ให้เพื่อน หมายว่าแชร์ให้เพื่อนเราดู นะครับ อ่านี่ก็ส่งลิงก์ไป ส่งไปทางไลน์นะครับ ก็ดูได้หลายเครื่องเลยคราวนี้นะครับสมมติว่าผมส่งไปที่นี่ฮะ อ่าโอเค พอเพื่อนเราได้รับรหัสนี้นะครับพอกดเข้าไปเขาก็สามารถดู กล้องที่บ้านได้เลยนะครับโอเคแล้วเรามาทดสอบกันนะครับว่า ได้ยังไงบ้างแล้วนะครับ อ่ะ นี่ฮะเห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องออนไลน์แล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมถ่ายวิดีโอด้วย แล้วก็นี่ฮะ real time เลย โอเคนี่ฮะอันนี้คือวิธีการเชื่อมนะ ครับผมอ่ะ สนใจกล้องวงจรปิดนะครับสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่จะขึ้นให้ไว้นะครับพร้อมกับ ซิมรายปีนะครับหรือว่าจะเป็นเราเตอร์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง สงสัยวิธีการเชื่อมต่อยังไงก็ ถามได้เลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ